พอขายฮาร์เลย์ไปเมียก็บอกว่าซื้อรถห้ามแต่งเลยนะอย่างนี้แล้วก็เลยแบบไม่ต้องแต่งก็ได้ มีกระจกเดิมให้อยู่แล้วโอ้ไฟเลี้ยวก็เดิม โอ้ ทับทิมก็เดิมไมค์ก็เดิมอ่ะเดิมโอ้ เดิมโอ้โหดูดิ อันนี้ก็เดิมอันนี้ก็เดิมตรงยุคเดิม โอ้แล้วเราไม่รู้จะแต่งอะไรแต่ซาลาเปาเดิมไม่รู้แต่งอะไรเลยซื้อตัวล่ามโซ่มา โซ่ล่ามให้เขาหนึ่งชิ้น5 บาท5 บาทบอกเมียไว้แล้วเมียก็ไม่ได้ว่าอะไรโอ้ยบังลมข้างนี้เสียดาย ไม่เดิมแต่ว่าตรงยุคเพิ่งแตก แต่ข้างนี้สิเดิมโอ้เดิมสวยจังเลย โอ้ยโลโก้บิลลี่อุ้ยเนี่ยดูดิถึงขั้นแก้ผ้าเลย <laughs> ดูดิคางหมูเดิม คาบูเดิมโอ้ย ยางหุ้มยางพักเท้าเดิมยางคันสตาร์ทเดิม เมียให้ทำเดิมหมดเลยเขาว่าห้ามแต่งผมก็เลยซื้อรถที่ไม่ต้องแต่งโอ้เดิม โช้คเดิม ท่อเดิม อ๋อแต่งให้เขาอีกทีนึงโอ้ย เลขอะไรเนี่ยแทนที่จะมีเลขตองโอ้ย ไฟท้ายก็เดิม โอ้ไฟเลี้ยวเดิม ตะแคงหลังเดิมเบาะเดิมโอ้ยแล้วงี้จะแต่งอะไรเนี่ยเดิมหมดเลยเนี่ยโอ้ย ก๊อกก็เดิมเหรอเนี่ยโอ้ยแล้วใช้งานได้อีก อุ้ย ไม่ต้องแต่งอะไรแล้ว บังโซ่เดิมโอ้ ลมยางเดิมญี่ปุ่นเลยนะ <laughs> ดูดิ ขาตั้งโอ้ ไม่ต้องทำอะไรเลยทีนี้ ก็เมียบอกให้ขับเดิมๆโอ้เดิมก็เดิมอ่ะโอเคโอเค